ไม่อยากมาไล่ทำไทยมาคืองูบอกพริกแต่จง
จากจังไดมาคืองูด่างแหแต่ว่านี่แหม่
งูด่างแหจังได้
โอ้ยบัดพี่ที่ก่อนหมอลำมาร่างการโชว์เขาคือเป็นตะเบิงอยู่บัดมึงคือเถ่าคือโซแห้งแต่เอื้อย
อ้าวกะเกาเลยล่ะสมควรกับเสียงวีหก
เออ
ให้ถามจักบาทนะเถอะอันแม่กับอันน้อง
ค่ะว่าว่าถามก็ให้รถค่ะว่าให้ก็ถามรถ
โอ้ย
คือบ่มายืนกลางเวทีก็เขามาขอนกันอยู่ฟังพี่กว่า
ค่ะ
เอามาหันยางไปทางท่าอีเมียทางนี่ซื้อๆ
เอาสิมายืน อืม
เออ
พูดอะไรเขามายิ้มคักยิ้มแน่แต่แม่เจ้าคือยิ้มคักแท้
เอายิ้มตัวคนมีความสุขเนาะคนมีความทุกข์ก็จะนาบุญตัวเนาะ
อีแม่แฟนคลับเขาตอนเนี้ย
เห็นบ้านอันพูดไหนน่ะนะ
เอา ท่าน
สวัสดีแม่พลอยนุชนาถบรูคส์
โอ้ยสวัสดีค่ะแม่ไฟมันแยงตานะคะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ โอ้บ่
<laughs> มองเห็นแต่เก้าอี้นะคะสวัสดีแม่พลอยค่ะ
บ่แมนดอกว่าได้ไฟแย่งตาค่ะ
เป็นอย่างคะ
เจ้าเถ่าเหลียวบ่เห็นยี่แม่ซื้อนี่นะ
เหลียวลงไปจังสี่หัวจักบาแมนคนนางยุตบาบ่หัวจักบาหน้าตาเป็นผู้ใด
สวัสดีแม่พลอยสวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะอันเดียวย่าฟ้าวค่ะ
คะ
แม่คะแม่เอาทุเรียนมาด้วยไหมคะ
อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไปถึงสาวสาวลีโอนะครับเอาอันเอาเบียร์มาเสิร์ฟบางนี้เนี่ยเด้อเพิ่นจองแล้วเพิ่นจ่ายเงินแล้วว่าถ้าได้เบียร์อยู่
อัน
ค่ะทางซุ้มลีโอนะคะโต๊ะหน้านะคะ
โต๊ะจองข้างหน้าสุดนี่แหม
ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้จัดการลีโอนะคะถ้ายังไม่มีสาวลีโอก็มาเรียกดิฉันได้นะคะ
เออเนาะ
โอ้ย ยี่ปอบเพิ่งไปขายลูกสิ้นพุ่น
อ้าวฉันก็ใช้สูทแดงลีโอเยอะแหละมื่อนี่
เออไปขายลูกสิ้นซอยเพลินแต่ว่าเมื่อนี้ผลิตภัณฑ์สินค้านี่ยังกระซังในงานเท่านี้ซอยกันอุดหนุน
แมนค่ะอุดหนุน
แมน
มิตรแนวแสบๆเป็นปลาขาน้อง
ซื้อซอยกัน
แมนแซบเบิดโดยเฉพาะลีโอแห้งแซบแห้ง
คิง ค่ะ
วันนี้บริษัทคำคนศรีสุขจำกัดก็มาโอ้ยไปน้ำชูมองชูบอลเอาโหลดเนาะไปหักได้จังไดเนาะ
โอ้ย
ผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทคำคูณวันนี้นำมาเสนอมีอะไรบ้างคะน้องคิงค่ะ
บริษัทคำคูณนะครับเดินทางไปกับหมอลำเสียงที่หกนกพงศกรพร้อมกับอลังการโชว์มีเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่เดินทางไปกับพ่อตลอดปีได้แม่เนาะ
ค่ะ
แมนค่ะ
แมนค่ะ
แมนครับผม
เอาเสียงผู้ใดสอดแทรกขึ้นมาฮะนี่ เพิ่นจะเปิดเพลงแมนบอลเพื่อจังไดคะ
เอา บ่มันเขาจับเสือกหมู่บ้านบอกเขาเดี๋ยวมันเล่นดนตรีบัดนี้
เออ อย่าว่าให้อาตมาโยม
เอาเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นช่วงเชิญชวนพี่น้องเขามานางโตเพลงนั่นปิดไปสักก่อนจะน้อยจังฟังเถื่อเดียว
ค่ะนะคะฝากขวามาเด้อพี่น้องจังน้อยนี่ก็เจอ
นะคะ
แมน
แล้วนะคะขึ้นมาเตยเงี้ยวๆสิบสองก่อนให้พี่น้องม่วนให้พี่น้องซืนเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวๆเข้ามาเด้อโทรเอิญกันเข้ามาโพดเฟซเอิญกันมานะคะ
เอา แมน พี่น้องปฐมมาทั้งศิลป์ซ้อมแล้วก็สิโหมาเบิดดิ
วางสันติเอ
อือ้
ยนะครับ
มื้อนี้คุณแม่ดักแด้เพิ่นกระทักมาอยู่ว่าบ่มีหม่องนอนเขามานอนน้ำแม่เด้อว่าซั่นอีแม่ว่า
นั่นเอ้ยหักกันเนาะเออผู้เฒ่าเขาจะหักกันนี่จง่
แม น
เอาบ่เป็นผู้เฒ่าหักกันทำไม
ผู้เฒ่าหามันจะได้เดินนี่
เอาป้าเฒ่าจีแม่
ผู้เกิดโดนมาจังสิมันสิเป็นหยัง
เออผู้เกิดโดนขอโทษหลายๆคณะ
บ่แม่นผู้เฒ่าหักกัน
เป็นยัง
ผัวกับเมียบนเธอเต่ากัน
เอา
ไม่หยังไม่
ซื่อ
มึงก็ว่าไปอยู่เป็นยังอีกวันนี้
ไม่อย่างอีกบานนี่
<laughs>
อันนรชาติสิวางวา
กินกับข้อย
แมนบอบ่แมนสูกินแกงเห็ดทั้งสองอีตี
เอาจะได้จะมาไปจังสั้นอีกล่ะคะ
นามันคือซุ่มเบียร์เห็ดแม่มันเถอะ
หา หวัดดีค่ะสาวไก่ให้จอต
เฮ้ยซุ่มข้างล่างมาขี่ไล่กันดอกกระเดียแท
ไปเนี่ย
อ้าว
้
จะได้จะไปว่าให้เพิ่น
มึงอย่าไปว่าไอ้เพิ่นค่ะเมิดจากไว้ขอนแก่นกับไม่พูดขี้ให้ทองมึงเหรอค่ะ
เอาตี
เออ
อ๋อ
เอาไม่ยลม ล่มเพิดโตแล้วล่ะลมล้มล้มอีหลีล้มอีหลีปัดเออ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 กันว่าเก่งลิ้นเบียร์มากินดู
เอานี่ฮานี่ถามกินเป็นเนาะ
จะได้จะว่าจะสั่น
อีพิธี
ยังว่ามือนี่ชมฟรี
เอาตี
เอามือมือนี่เบิ่งฟีดดิครับพี่
เออ เบิ้งเบิ้งฟรีได้ค่ะพี่
กูคิดว่า
โอ้เก้าอี้กันอะไรนั่งฟรีผุดติคะ
ค่ะเก้าอี้กับนั่งฟรีแต่ว่าผู้ใดนั่งแล้วต้องซื้อเบียร์ค่ะ
เอาว่าว่าดิเถอะ
เอากระแมนตัวกระซอยกันสนับสนุน
สาธุเด้อกินผู้เดียวเจ็บท้องตายในแม่ผู้อยู่ข้างหลัง
โอ้ย
แต่แต่ถ้าเพิ่นกับว่าท่านได้มาอยู่
นักดนตรีว่าให้บุกข่อยสแตกน้ำแหนบพะแน่
เอามีกลุ่มปิดบ่มือนี่
บอเอามีบอแม่
ว้ายบ่มีจังไดเนาะกลุ่มปิดสองมือมวนที่ศิลปินมาล้ำมาล้างการชุดโอ้ยน้อง
บอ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 มวนดอก
อ่ะ
มวนมวนมวนพระเอกเขารอมวน
กำลัง
เอาบ่มวนกับบ่มวนแต่ตัวเนาะ
เอาบ่มวนกับบ่มวนติ
บ่มักก็คือบ่มักตัว
กำลังจะเศร้ามือไปใส่กันกูใบสิติดมือกูออก
มวนโยมวนหมองหนึ่ง
มองไหน
หมองไม่ยินดูหงายหลัง
อุ้ยอย่าว่าเด้อเป็นตะเก็บแทดเล่าอยู่ดิเนาะ
โอ้กูสิ กูก็สิไงหลังแทบไม่ไงนูแล้วล่ะตอนนี้
กูใหญ่ฟังก่อนกูอยากมาอยู่หนาแม่นไพ่พ่อย
เออ
เอามาแล้วพี่น้องเด้อ
แอร์เพิ่นจัดให้ย่างจุใจ
เออนะพูดผู้นี้ละ
นั่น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 
อือ
นี่นี่ละผู้นี้ละคอยว่า
นั่น
เป็นหยังเป็นหยัง
ลูกลูก
แม่น
ผู้นี้แล้วเป็นหยัง
ลูกกูซอกูเมื่อกี้นี่
ยังว่านี่คอยว่าอยู่คอยบอกแม่คอยอยู่ผู้นี้ละแล้วสีหนูคอยว่าสีละ
โอ้ยจะว่าสี่บ่เมนเล่าเลี้ยงเราเก่งเสียแอร์มันนี่ฟาร์มเสียใหญ่ใจสปอร์ตจากจังหวัดร้อยเอ็ด
อ้าวสูกันแล้วสี่ลูกกูแม่
โอ้
อ้าว
ย ซุ่มหาเนี่ยกับว่าทั่วที่ทั่วแดนนะว่าให้เสียเพิ่นทั่วที่ทั่วแดนเพิ่นบ่สี่หมา
เอาไก่แม่ที่แม่บ่แม่นหมาแม่ฮัน
อ่ะอ่ะ
กันนั่นล่ะเพิ่นบ่กินสัตว์ปีกเพิ่นเป็นโรคเกา
อ๋ออ๋อ
เอา
น้องค่ะฝ้าวมาเด้อพี่น้องเขามาอยู่ข้างในพี่มาอยู่น้ำกันนะคะ
อีห้าเนี่ยจ้าง
บุ้ยไก่กำลังลังไหลเข้ามาเด้อ
ฝ้าวมา
มาทำแม่เบนมึงรับรับรอๆให้ยัง
อายินดีต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันค่ะ
อือหืออือหือ
เอา
ดัดจริตหาพองติ
เอาอีห้านี่แม่พลังงานเสียเบียร์เขาก็ต้องมันมวนตัว
โอ้จังฉันบอก
เว้ามวนมวนลูกค้าสิย่างเขา
อุ้ยบอกใคร บอกใครนะคอยว่าได้หนังสือเอามาไม่เบิ่งกันน่ะ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเรียนเชิญเข้าสู่ร้านเบียร์ของเราวันนี้เราพร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกๆท่านเลย
โอ้ยเห็นหน้ามึงกูไม่อยากแดกเบียร์
เอา
เรา
อยากกิน เห็นหน้าแล้วมันเป็นอย่าง
เราจะเต ยเราจะเตย
โอ้โอ้ติดติดติค่ะ
อืมเอา
เนาะค่ะ
มาอยู่บ่เตยมาอยู่บ่
อ้าวก็ยังว่าเขาสิเตยแบบว่าร้องเพลงมวนๆให้พี่น้องฟังแบบว่าว่าเตยได้เดี๋ยวนี้
โอ้
อันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไล่กุ้มเปิดไปล่ะ
ก่อน เอาไล่แล้วบอกคะ
กุ้มเปิดหรือยังคะ
โอ้ยไล่แล้วตัวนี้โอ้ยกูมา
ไล่แป้อาจารย์
ไล่ไล่แล้วเอิ้นพี่น้องเขากุ้มเดี๋ยวขออนุญาตบาทคำนะต่อค่ะ
อายย้อนหลังแต่บัดนี้
ครับผม
อันเมื่อเจ้าสี่คนนี่ยุคหมอลำเสียงพี่หกหมดเลยตี
แมน
แบนค่ะเอา
บอค่ะ
เอาคือผู้หนึ่งคือบาบอผู้หนึ่งคือบาคา
เอา อ่ะอันนี้หนูรับเส้นแหมพี่
รับเชิญ
แมนค่ะ
เอาเจ้าอยู่คณะไหน
เพื่อนบอได้เสื้อหนูเด้แต่ว่าหนูเสื้อจากของมาเอง
<laughs>